ตอนตอนที่รับไฟอะค่ะ ก็คือกำลังอธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณเนาะพอพี่เขาเดินมาเจิมให้รู้สึกแบบ เราหนักอะค่ะ แล้วเหมือนไฟท่วมท้นลงมาในร่างกาย
อืม
ไล่มาตั้งแต่หัว
อืม
ลงไปที่หลังแล้วแบบยิ่งพี่เขาแบบพูดพูดอธิษฐานเรายิ่งแบบตัวเรายิ่งแบบเหมือนมดอะค่ะ
ครับ
เริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบพระวิญญาณเคลื่อนในร่างกายแบบเยอะมากค่ะ
อืม
มันเหมือนแบบเราห่างเหินพระเจ้าไปช่วงหนึ่งแล้วเราได้กลับมาหาพระเจ้าค่ะทำให้เราได้ยินเสียงพระองค์
อืม ว้าว
ชัดเจนมาก คือพระองค์พูดแบบ โดยที่เราไม่ต้องขอว่าพระองค์ย้ำกับลูกได้ไหมว่านี่คือเสียงพระองค์
อืม
คือครั้งนี้ไม่ใช่ค่ะ ครั้งนี้เป็นคำที่แบบพระองค์บอก กลับมาหาพระองค์นะ กลับมาหาพ่อนะ
อืม
ไม่มีพ่อที่ไหนทิ้งลูก พ่อรักลูกเสมอ
อืม ว้าว
ไม่ว่าลูกจะผิดพลาด ลูกจะเดินก้าวไปแค่ไหน แต่พ่อก็คือพ่อ พ่อก็คือพระบิดาจะไม่ให้ลูกตัวเองอดอยาก พระบิดาจะไม่ทอดทิ้งลูก ไม่ว่าลูกจะเลือกทางผิด พระบิดาจะช่วยเหลือลูกเสมอ นี่คือคำที่เราได้ยินแล้วเราแบบซาบซึ้งใจมาก
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณพระเจ้าเนาะว้าวครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกับได้รับพระพรมาว่าสิ่งที่ทุกคนบอกมาเนี่ยมันเป็นจริงแล้วนะครับ ก็
ว้าว
อีกปีหรือสองปีข้างหน้าก็จะไปชมบรรยากาศที่อิสราเอลกัน
อืม
ขอบคุณ
เดือนเข้าเดือนที่สอง เดือนกันยา ทุกครั้งที่ได้รับการเจิมอ่ะจะซาบซึ้งปิติที่ได้รับความรักจากพระองค์ โดยการที่ร้องไห้ตลอด และนี่เป็นครั้งแรกที่มาแคร์ครั้งนี้แล้วครั้งแรกที่มาแคร์บางคนแล้วได้ได้หัวเราะ ได้สัมผัสการเจิมของพระเจ้าแล้วแล้วปิติโดยที่หัวเราะออกมา ซึ่งเป็นครั้งแรกแล้วหัวเราะจากภายในค่ะหัวเราะไม่หยุดเลยแบบปวดท้อง หัวเราะจากข้างในอะค่ะ ซึ่งมันเป็นมันเป็นความปิติที่เป็นความสุขที่พระเจ้ามอบให้ เหมือนที่น้องอูบอกว่าพระเจ้าได้บอกบอกน้องอูบอกว่าแม่เนี่ยพระเจ้าบอกอูว่าให้มาแคร์ให้มาที่บ้านครูเปิ้ลแล้วเจ้าจะพบความสุข ก็เป็นอย่างที่พระบิดาบอกจริงๆด้วยค่ะ
ผมว่าน่าจะเพราะสองคนที่กลับมาแล้วก็ที่เข้ามาเชื่อใหม่ แล้วช่วงที่ก่อนก่อนจะลุกขึ้นมา เหมือนกับจริงๆก็อยากจะนอนต่อแต่บอกว่ามาลุกขึ้นมาร้องร้องเพลงฉลองให้กับน้องเขาก่อนอืมเพราะว่าพ่อตามพี่น้องกลับมาแล้ว แล้วก็ท่านก็เดินผ่านหน้าไปเลย
อ๋อพระเยซู
ครับ
ครับ
ก็เดินผ่านหน้าไปแล้วก็ยิ้มครั้งนี้เป็นครั้งที่เห็นหน้าชัดมาก ขอบคุณนะพ่อที่พาพี่น้องกลับมา แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เห็นหน้าชัดมากๆโอ้พ่อโคตรหล่อนะ
อืม
คุณพระเจ้าค่ะ
ว้าว พระเจ้า
เรียนแล้วก็ ร้องไห้ออกมา มันมันมันมายังไงไม่รู้ว่า
โอ้นี่พี่กิมเพิ่งเชื่อพระเจ้านี่สัปดาห์ที่สองเอง
ค่ะ
คือเมื่อกี้แบบอยู่ดีก็ร้องไห้
อ่ามันมาเอง
ฮะว้าว ครับ
แล้วมันยังไม่รู้เลยมันมายังไงเนี่ย
งงๆนะฮะว้าวขอบคุณพระเจ้าครับ
ก็พระเจ้าให้สันติสุขแล้วก็ หมายถึงว่าขอขอชัยชนะ อ่าเหนือมารอะไรเงี้ยค่ะขอชัยชนะเหนือทุกสิ่งจากมันอะไรเงี้ยค่ะ พระเจ้าก็ให้หัวเราะเพราะว่าหัวเราะมันแปลว่า
อืม
อ่าได้ชัยชนะใช่ไหมคะถ้าอ่านเจอในวันนี้นะ ก็ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้เพราะ ไม่รู้สิไม่รู้จะอธิบายไง
ว้าว
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสันติสุขเพราะเราก็ เอ่อไม่ไม่ไม่ได้มีมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย คือไม่ได้มีความสม่ำเสมอกับพระเจ้าขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มัน ก็แบบขอบคุณพระเจ้าที่แบบเออรักเราอะไร
ว้าวขอบคุณพระเจ้า
หงุดหงิดโมโหง่าย
เวลาอยู่กับลูกกับสามีเนี่ยเออ <laughs> บ่นบ่นสารลูกสามี
แล้วหลังหลังจากรับไฟกลับไปถึงบ้าน ปกติตีห้าลูกสาวก็ตื่นมาทำกับข้าวตีห้าสามสิบแม่ก็ตื่นมาอาบน้ำ เขียนคิ้วแต่งหน้าเตรียมตัวจะไปทำงาน แต่ก็บ่นอยู่นั่นแหละบ่นบ่นบ่นอะไรก็ไม่รู้บ่นแบบไม่มีสาเหตุ ขี้บ่นมาก แล้ว พอมารับไฟกลับไปถึงวันจันทร์ตื่นขึ้นมาแม่เป็นคนตื่นมาทำกับข้าวหกโมงอาบน้ำแต่งตัวแค่ยี่สิบนาที ก็เรียบร้อยแล้วไม่เห็นมีอะไร ที่จะต้องบ่นเลยขอบคุณพระเจ้ามากแล้วที่ทำงานอ่ะมันก็มีเพื่อนหลายคนที่เขา ไม่ค่อยถูก ไม่ถูกกัน อืมไม่ถูกกันชอบทำหน้าตาใส่ แล้วเพื่อนพวกนั้นก็กลับมายิ้มแย้มให้เรา ขอบคุณพระเจ้ามาก
ความรัก
แล้ว ใจก็นึก นึกแต่อยากจะสรรเสริญพระเจ้า เวลาว่างปุ๊บก็รีบไปเปิด พระคัมภีร์อ่าน แสวงหาพระเจ้ามาก
ก่อนรับไฟไม่เป็นอย่างนี้ก่อนรับไฟ
ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่า
พอกลับมาก็คือฟื้นฟูเลย
ใช่ แล้วกะว่าวันนี้มีโอด้วยแต่ว่า ใช่ แล้ว รอให้ถึงวันอาทิตย์ไม่ไหว
รอให้ถึงวันอาทิตย์จะมาแล้วแต่ว่ามีผู้ประชุมผู้ปกครอง
ไปประชุมผู้ปกครองก็เลยมาไม่ได้ อาทิตย์นี้โอ้ยเราไม่ไหวแล้วต้องไปต้องต้องไปให้ได้